สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ อีกหนึ่งใบนะฮะ วันนี้มาในชุดของเชลซีนะครับ N'Golo Kante ครับผมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมลงคลิปไปเนี่ยก็น่าจะย้ายไปแล้วล่ะครับนะ เป็นอีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้นะฮะ เป็นใบพิเศษอีกหนึ่งใบนะฮะ ดูมันวิ้งวับไหม วิ้งวับนะครับ ใบนี้เป็นใบรันทับ 99 ครับ นี่ 80/99 ครับ N'Golo Kante นะฮะ <coughs> อันนี้น่าจะเป็น Select ปี 22-23 เนาะ เอ้ย ไม่ Select Prizm นะฮะ 22-23 นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายนะฮะ ถึงแม้ฤดูกาลนี้จะเจ็บบ่อยเนาะ เป็นปีสุดท้ายที่อยู่เชลซีนะครับ แล้วก็หมดสัญญาไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เอาเป็นหนึ่งใบที่สวยนะ เป็นใบสีชมพูเนาะนะครับ ดูครับ เวลามันสะท้อนกับแสงไฟใช่ไหม ผมเปิดไฟข้างบนเนี่ย มันก็จะสะท้อนวิ้งวับนะครับ แต่ด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรนะ ดูสภาพการ์ดที่ได้มาก็มุมโอเคครับ ชัดเจนนะฮะ ไม่ได้มีตำหนิใดๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยเลยนะผมว่านะครับ แล้วก็เป็นชุดเชลซีแล้วกองเต้ก็เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับนะ ยังไงก็นะครับ ท่านใดที่เป็น PC ของเชลซีก็ติดต่อได้นะครับ สอบถามได้นะครับ โอเคครับ ไว้ผมจะมารีวิวการ์ดใบใหม่นะครับ จะเป็นนักเตะคนไหน จะเป็นใครนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ